อาเพชรพารวยสวัสดีครับผม มาแล้วพี่น้อง เซียนบ้านนางวดวันที่1กรกฎาคม2568งวดวันที่16มิถุนายนของเซียนบ้านนากับพ่อเขาได้พี่น้องหลุด เอาไม่พี่น้องแก้เมื่อไม่พี่น้อง เมื่อนี้ก็มาอยู่ของเก่าแล้วพี่น้อง หมองศูนย์ฟอกไตคือเก่าละขางกำแพงคือเก่าละพี่น้อง มาเบิ่งย้อนหลัง ของเซียนบ้านนาบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อ บ่เขาหลุดก็คือหลุดพี่น้องมีของเก่ามีหลักฐานในเบิ่งความหลุดก็คือหลุด ส่วนบนเนี่ยให้7กับบ่เขา ส่วนจับคู่ก็เป็น72เลขบัดออก92ส่วนล่างให้วิ่ง9บัดขึ้นบนพุ่น จับคู่90 91 96บ่เขาเพิ่นไปเน้น91กับบ่เขาเด้อพี่น้องเด้อหลุด เพิ่นให้90เลขบัดออก06หลุด หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้องเนาะ ให้วิ่ง9บัดขึ้นบนให้90บัดออก06พี่น้องอย่าว่าได้อ9กับ6ตัวเดียวกันบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ บ่เข้าก็คือหลุดนั่นล่ะ เอาไม้พี่น้อง แก้มือไม้ เลขกับบ่ได้หลายคู่เด้พี่น้อง บนกับ3คู่ล่างกับ3คู่ของเซียนมันหน้าเพิ่นบ่ได้ให้ หลายคู่หลายหางเพิ่นบ่ได้ให้เป็น5เป็น10เพิ่นบ่ได้ เนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เป็น5เป็น10คู่เด้ บนเป็นบนล่างเป็นล่าง หลุดก็คือหลุด เพราะว่าเลขมันก็ออกบนก็ออกชุดเดียวล่างก็ชุดเดียว ออกตัวเดียวเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นบ่ได้ให้หลายคู่เด้ บ่ได้ให้เป็น10คู่11 12คู่เพราะ ให้หาถูกบ่แม่นเด้อพี่น้องเด้อ เน้นเพิ่นก็เน้นให้ทีละคู่ซ้ำ เพราะว่าเลขมันออกแค่ บนกับตัวเดียวล่างกับตัวเดียว คันให้10คู่ขึ้นแล้วคือให้หาถูกแล้วพี่น้องกัน เซียนบ้านนาเด้อพี่น้องเอ้ย วิ่งบน 8พี่น้องเข้ามักบ่เนาะ8เนาะ วิ่งบน8แต่ที่ถูกใจหลายคนอยู่แล้วเนาะพี่น้องเนาะ8นี่ เอาเลข3ตัวไว้ที่หลังก็ได้พี่น้อง82 83 85เท่านี้ล่ะพี่น้องเลขเพิ่นให้ เพิ่นบ่ได้ให้หลายเด้ เพื่อเบิ่งเลข3ตัวบัดนี้2 8 3ชุดเดียวตัวเดียวกันล่ะพี่น้อง ถ้าเขาตัดเขาซอยมันก็เป็น8228ให้เก่า8338ให้เก่า ก็อยู่ในชุดเดียวกัน ที่เพิ่นให้มา8 8 3พี่น้องเฮาอย่าลืมเด้อกลับตัวนำ เพราะว่าเลขของเพิ่นนั่น บ่ได้ปักหลักเด้ เลขวิ่งตัวเดียว ส่วนเลข3ตัวก็คือหางเดียว ถ้าพี่น้องเฮามัก3223ก็ตัดได้ซอยได้ เพราะว่า82ก็มีแล้ว83ก็มีแล้ว83ก็มีแล้ว เพิ่นบ่ได้ให้หลายหรอกเพราะว่าเลขมันออกแค่2ตัวหนึ่ง บนกับตัวหนึ่งล่างกับตัวหนึ่งเท่านี้ล่ะ วิ่งล่าง วิ่งล่าง 3 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่าง 3 3 สิมาบนมาล่างบ่ ยังมี 38 อยู่ เลขวิ่งตัวเดียวเด้อพี่น้องเอ้ย สายวิ่งสายแล่นก็ได้ 35 36 37 มักบ่พี่น้อง สามอย่างเดียวเลยล่าง เพิ่นเน้นให้ที่ 36 ตัวเดียวโคโล นี่แหละมันจังแม่นเซียนแท้พี่น้อง บนก็ตัวเดียว ล่างก็ตัวเดียว ตัวเน้นนะ จะแม่นของแท้ อย่าไปเน้นสี่คู่ห้าคู่ อ่ะ พี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ วันที่ 1 กรกฎาคมนี่ เซียนมันนา บนวิ่ง 8 82 83 85 เพิ่นเน้น 83 เลขสามตัวหางเดียว 283 เลขล่างให้วิ่ง 3 เลขวิ่งตัวเดียวพี่น้อง จับคู่กับ 35 36 37 เพิ่นเน้น 36 เม็ดเดียวโคโล แขนโจโก้ ปานมกฮวก เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอเด้อ ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่านพี่น้อง มักชอบตัวใดเฮาก็หาลอตเตอรี่กัน ถ้ามักหลักสามก็คือ 35 36 37 นี่ล่ะ เอา ขอบคุณเซียนมันนาหลายๆ โชคหมานเฮงๆ ปังๆ กันสู่ผู้สู่คน สำหรับคลิปนี้เพชรพารวย สวัสดีครับผม